สวัสดีครับผม วันนี้ เราจะมารีวิว รีวิวเจ้าเกมเศรษฐี เกมเศรษฐีเพิ่งจะ อัปเดตไม่นานเนี่ยนะครับ แล้วที่เรารู้ก็มีตัวใหม่เข้ามาตัวหนึ่งครับ ผมใช้ Dark Melody ตอนนี้เลเวลสิบกากมากเลย <laughs> นี่ครับเจ้าตัวใหม่เข้ามา ก็คือเจ้าอาทีน่า ครับอ่า มันเป็น มี skill ก็โหดอยู่นะ คุมเต่าเนี่ยสุดยอดเลย คุมเต่าแปดสิบสามถือว่าโหดที่สุดในเซิร์ฟอยู่แล้วกันนะครับเนี่ย คุมเต่าแปดสิบสาม โบนัสทองยี่สิบ อาร์ พี ยี่ อาร์ พี สิบ อ่า skill ละ skill นะครับ โอกาส สามสิบเปอร์เซ็นต์เมื่อถึงจุดเที่ยวจุดเที่ยวทั่วโลก ไปยังเมืองที่ต้องการทันที ส่วนลดค่าผ่านทาง หกสิบห้า ชนะเกม ห้าสิบเจ็ด ค่าใช้จ่ายถูกลง สามสิบหก โอกาสทอง เจ็ดสิบเจ็ด ค่าก่อสร้างถูก ห้าสิบหก ควบคุมเต่าคุมเต่า แปดสิบสาม เยอะมากเลยนะครับเนี่ย ส่วนลดการซื้อต่อ แปดสิบ แล้วลองดูดิครับ ส่วนลดการซื้อต่อ รู้สึกว่าไอ้ตัวนี้จะเยอะอยู่นะเท่าพอๆกับเล็กซี่เลยครับเนี่ย โอเค นี่เริ่มมีเขาปรับใหม่อีกตัวหนึ่ง เขาลบ skill ออกนะครับ ได้ข่าวมา เจ้าตัวนี้ครับที่คนฮิตกันหลายๆคนเลยนะครับเนี่ยก็คือเจ้า เจ้านี่ครับอาริช เขาตัด skill ออกที่มันมาเวลาบอกบอกอุ้ยที่มันบอกว่า ที่มันบอกว่าไอเนี่ยครับเขาบอกว่าตัด skill สามหลังไปให้กับไวอลิส เพราะว่าไวอลิสมัน มันคุมต่อมันเนี่ยเวลาเวลาสร้างมันจะติดยากอันเนี้ยเขาก็เลยตัด skill ของอลิสออก ของอลิสสีดำออก ผมก็โอ้เอ้าจะตัดทำไมคนก็เล่นกัน คนก็มีบางคนก็เล่นกันอยู่ครับ โอเค ก็แล้วแต่ดวงนะผมก็โชคดีแล้วกัน แล้วแต่ จี เอ็ม ก็จะทำให้ละครับ โอเค ต่อไปสิ่งที่มีพิเศษเลยนะครับก็คือลูกเต๋า โอเค เราก็มาถึงส่วนลูกเต๋านะครับ ก็มีตัวใหม่เรามาคือ ลูกเต๋าซากุระครับ โอเค ลูกเต๋า ซากุระในเกมโบนัสเนี่ยห้าอัพเต็มเนี่ย จะเป็นเลเวลสามสิบจะเป็นสามสิบเปอร์เซ็นต์การ์ดดวงสี่สิบครับไปอัพหมายถึงผมหมายถึงอัพเต็มหมดเลยนะครับเนี่ย แต่ผมพิเศษมากเลยครับ คือโบนัสเลขคู่คี่นะครับ เขาเพิ่มมาให้สามเราก็ไปเอาในนั้นก็ประมาณสองสามไม่รู้แหละ แต่ที่รู้เขาให้มาสามส่วนลดการซื้อต่อสี่สิบคุมเต๋า สามห้าค่าก่อสร้างถูกก็อีกสี่สิบห้านะครับ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้ฮะ ก็ถือว่าโอเคใช้ได้อยู่นะครับ โอเค ต่อไปนะครับ ลืมไปแล้วเราก็ต้องบอกรหัสกรอกกันด้วยเรื่องของคูปอง นี่คูปองนะครับ ผมจะบอกให้นะครับ ผมไม่ค่อยอยากไม่อยากเข้าหรอก รหัสคูปองคือ ซอมบี้แมปนะครับ C O M B I E M A P มั้งไม่รู้เลยนะน่าจะใช่ นี่ก็คืออ้าว <coughs> นี่ก็เป็น skill ช่อง skill ใหม่เป็นของไม่ใช่ skill ดิ มาแบบ event card แล้วก็อีเวนต์เล่นแล้วก็ event item event item เนี่ยจะมาเร็วๆนี้นะครับ นี่ event card ทุกคนเวลา เขาเขาจะเวลาเขาตอนเมื่อวันที่แล้วอ่ะเขาจะแจกคูปองแรกสามสิบเพชรใช่ปะนี่ก็คือเขาก็จะแจกให้แล้วครับหนึ่งครั้งเท่านั้นนะครับหนึ่งครั้งเท่านั้นจนถึงวันที่ยี่สิบสอง ธันวานะครับ อืม ก็รีบๆกันแล้วเอาละครับทุกคน นี่ ลูกเต๋านี่เขาก็เป็นเป็นลูกเต๋าที่เป็นอีเวนต์อยู่นะครับ ตอนนี้ลูกเต๋า ลูกเต๋าคริสตัลกับลูกเต๋าเพชรเอ้ยไม่ใช่ลูกเต๋าดิไม่ใช่ลูกเต๋าโอ้ยลูกบากเพชรกับลูกบากคริสตัลนะครับ อืม ก็ไปซื้อกันเอาแล้วกันนะครับ โอเค นี่รางวัลแบบชนะนะครับ นี่จะไปอีเวนต์เล่นๆก็จะเป็นมีหลายอย่างนั่นแหละครับ ความเปิดทัวร์ซัมตัวซึมอะไรอย่างเงี้ยแบบลายแบบ triple victory อะไรอย่างเงี้ยครับ เนี่ยแล้วก็โอเค ฮะ ไป ที่เรารู้อ่ะผมจำได้ว่าสุ่มของขวัญเนี่ย มันมี อะไรอ่ะมันมีพวกที่ข้างล่างแอบไปด้วยนะครับมีเพชรหนึ่งพันด้วยเพชรหนึ่งพันน่าจะมีแล้วแหละ แล้วทุกคนอาจจะแปลกใจว่าทำไม รูปผมเป็นรูปฮารุกะที่แบบเต็มๆ เพราะว่าผมไปถ่ายถ่ายของคนอื่นมาแล้วมาใส่เองอะผมชอบตัวนี้เพราะว่าผมจะได้ตัวนี้มากๆก็เลยดูรู้สึกว่ามันน่าจะเจ๋งอะ ก็เลยถ่ายไว้ เพื่อ เพื่อว่าวันไหนที่ผมได้ก็จะดีใจเลยฮะโอเค เอาแล้วก็ ส่วนลูกบากโอเคมีส่วนลูกบากมาแล้วนะครับ นี่คือลูกบากคริสตัล มาใหม่นะครับ ลูกบากคริสตัลเนี่ยเวลาเปิดเนี่ยยิ่งนานเท่าไหร่อ่ะมันจะดีขึ้นนะครับคือหนึ่งชั่วโมงถึงสามชั่วโมงห้าสามชั่วโมงจะได้สามร้อยถึงสองร้อยเอ้ยถึงสองพันถึงสองพันห้าร้อยคริสตัลสองชั่วโมงหนึ่งร้อยถึงแปดร้อยคริสตัล หนึ่งชั่วโมงห้าสิบถึงหนึ่งร้อยห้าสิบคริสตัลนะครับ โอเค อ่ะเดี๋ยวเปิดก่อนลูกบากทอง อืม โอ้ยห่วยห่วยห่วยเลย นี่เอานี้เข้าไปครับ หรือว่าคิดตัน เดี๋ยวรับรางวัลก่อนนะ เงินห้าหมื่นชุดชาร์จสามสิบ ก็โอเค ไม่แพง นี่แล้วเขาก็มีกิจกรรมที่เขาบอกกันด้วยครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูแล้วกัน เดี๋ยวให้ดูอีกคลิปหนึ่งนะที่เขาบอกมีกิจกรรมอะ นำใน Facebook Login นะแหละผมจำไม่ได้นะผมพาไปดูแล้วกันนะครับ โอเค ที่ข้างล่าง อ่านนท์เสือตัวที่ข้างล่าง ตัวทำไมวะเนี่ย ส่วนที่ข้างล่างนะครับ โอเค ก็จะมีอันไหนอันนึงมานะครับ คือหอกแห่งโชคชะตา อ่าควบคุมต่อแม่นยำสี่แปดก็เหมือนกับเอาอาทีน่าเลยนะครับ แล้วก็อ่านเอาแล้วกันนะ อาจจะไม่ดูน่าเชื่อแต่หลอกเล่มนี้เป็นผู้เลือกเจ้า ของ ด้วยตัวเอง และว่ากันว่าเป็นหอกที่ได้ยินเสียงของเทพเจ้า ขอเปลี่ยนเป็นเทพเจ้ามังกรเลยปะ <laughs> ของเทพเจ้าผู้นำทางไปยังสถานที่ต้องที่ต้องการ ได้อย่างแม่นยำอีกด้วย ถ้านี่ก็จะเป็น อันนี้ก็มาส่วนของ ของแห่งโหหอกแห่งโชคชะตานะครับ โอเค ส่วนที่ข้างล่างนะครับ มีอะไรอีกอะ เออ ซอมบี้นะซอมบี้ ผมจะบอกเลยนะครับว่า สามช่องนี้ สามห้องนี้ จะมีด่านซอมบี้ให้เท่านั้น ส่วน ห้องแพท ห้องแพทกับห้องเพชรนี่ไม่มีนะครับ แต่ห้องแชมเปี้ยนลีก ไม่รู้ว่ามีหรือเปล่าครับ ผมก็ไม่แน่ใจแต่ที่รู้ว่าห้องเพชรกับห้องแพลตินัมไม่มีนะครับ โอเค หน้าสมบัติก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากหรอกครับ มีเปลี่ยนแปลงแค่ด่านนะครับ โอเคนะครับ นี่ลืมใช่นี่ไง ที่ถ้าเราอยากได้ลูกหวากก็มาตรงนี้ได้เลยครับ นี่ถ้าเราอยากได้ที่ข้างล่างแบบไม่ต้องไปหาอะไรตรงนั้นหรอ นี่มาเปิดตรงนี้เลย นี่ นี่ครับ มีหรือไงนี่มีที่ข้างล่างแบบธรรมดาแบบเปิดแบบห้าครั้งแบบ ห้าครั้งเหมือนไอ้ที่เราเห็นนั่นแหละฮะรวดเลย นี่ฮะอันนี้ก็เห็นประจำกันอยู่แล้ว แต่ที่เราไม่เคยเห็นเจ้าที่ก็คือทางด้านนี้เลยนะครับ ที่มันมีคำว่าร้อยเพชรกับร้อยห้าสิบเพชรเนี่ยแหละครับ มันมาใหม่เลยนะครับเนี่ย คือ ตัว ตัวสุ่มจี้เครื่องรางแพลตินัม ได้ถึงถ้าเป็นร้อยหนึ่งถ้าเป็นร้อยเพชรก็จะเป็นได้ A ถึง S แต่ห้าร้อยห้าสิบมีสิทธิ์ได้ลุ้น S นะครับ เพราะว่า มันมันราคามันก็สูงอยู่นะ ผมว่านะ มันน่าจะมีสิทธิ์ได้ S อยู่ มันก็มี A บวกโผล่มาด้วยแล้วกันนะ โอเค เนี่ยไม่รู้ว่าอาจจะมีอันนี้โผล่มาด้วยนะ ตาในอำเภออะนี่ช่องการ์ดนี่อีเวนต์รุ่น limited เข้ามานะครับ แพ็กการ์ดลูกบาศก์คริสตัลกับลูกบาศก์เพชรนะครับ มันจะมีซ่อนไว้อย่างนี้นะครับ นี่ที่มันขึ้นสีเขียวๆเลย อันนี้ก็ไม่มีอะไรครับ เออแล้วโปรโมชั่นเขา ผมนี่ เนี่ยครับ สี่ช่องนี้มีโปรโมชั่นนะครับ คือลูกบาศก์คริสตัล เขาจะแถมมาให้ อันเนี้ยน่าจะแถมมาสี่อันนี้สามอันนี้สองอันนี้หนึ่ง ไม่รู้อ่ะผมไม่รู้อ่ะ ตั๋วก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ทองอ่ะก็เหมือนเดิมครับ อ่ะเลยรีวิวไปละโค้ดเวอร์ก็เหมือนเดิมนะครับ อ่า ไปไหนอีกอ่ะเชิญเพื่อน เอาปิดเอ้ยไม่ใช่ดิ เชิญเพื่อน เชิญเพื่อนก็จะเป็นแบบใหม่ครับนี่เพื่อสถานที่จะลงทะเบียนก็จะเป็นแบบนี้ครับในระหว่างเล่นเกมหน้าต่างป๊อปของข้อมูลเพื่อนกดปุ่มเพื่อนคนในเกมอ่ะเพื่อลงทะเบียนนะครับ โอเค มีอะไรอีกอะ อะไรอีกมีไหมอะ โอเคแค่นี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ เออลืมไป ช่วยกดไลค์ให้คนดูเอ้ย ช่วยกดไลค์ให้คนดูหรือว่าให้เพื่อนๆดูกันได้นะครับหรือจะแชร์ให้ในทาง Facebook หรือ ไลน์ ก็ได้นะครับ หรือ Subscribe ตรงหัวมุมช่องผมเลยนะครับที่เป็นรูปที่เป็นรูปฮารุกะนะครับ กดเลยกดเลยนะครับกดกดรีบกดนะครับเพราะว่านี่คือคลิปคลิปแรกที่ผมทำได้ดีที่สุดแล้วนะครับ เพราะว่าสองคลิปนั้นผมทำไม่ค่อยได้เรื่องหรอกเพราะว่าเป็นคนลืมทำ ช่วยกดแชร์ด้วยนะครับ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนสวัสดีครับเออแล้วก็อย่าลืมช่องกดไลค์ของช่อง จี ที เอ เจ็ดศูนย์ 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 Gamer ของท่านผมด้วยนะครับคือคุณภูมินะครับโอเคลาไปก่อนสวัสดีครับ